ข้าวเป็นธัญพืชที่ถูกนำมารังสรรค์ได้หลายเมนู แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการนำข้าวเหนียวที่ถูกแช่ทิ้งไว้ข้ามคืน เพื่อให้ข้าวมีความนุ่ม และนำมาผัดกับน้ำกะทิ ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลาง เทน้ำกะทิลงไป ตามด้วยการปรุงรส ใส่เกลือป่น คนจนน้ำกะทิเดือด พอน้ำกะทิเดือดแล้ว ใส่ข้าวเหนียวลงไป ผัดจนน้ำกะทิแห้ง และใส่น้ำตาลทรายลงไป พอน้ำตาลทรายละเอียดดีแล้ว จากนั้นตักพักทิ้งไว้ให้เย็น ในระหว่างที่พักไว้ให้เย็น นำกล้วยน้ำว้านำมาปลอกเปลือกออก แล้วหั่นผ่าครึ่ง แบ่งออกเป็นสี่ส่วนขนาดเท่าๆ กัน จากนั้นนำข้าวเหนียวที่พักไว้ ตักมาห่อกับใบตอง ใส่กล้วยน้ำว้า ใส่ถั่วดำ แล้วมัดเป็นรูปทรงให้สวยงาม จากนั้นนำข้าวต้มมัดที่ห่อเสร็จแล้ว นำไปนึ่งในน้ำเดือด ใช้ไฟปานกลาง ใช้เวลานึ่งประมาณ 30 นาที เมื่อครบเวลากำหนดแล้ว ก็จะได้ข้าวต้มมัดที่สุกกำลังพอดี รสชาติของข้าวต้มมัดจะมีความหอมหวานมันของกะทิ ข้าวเหนียวที่นุ่มละมุนพร้อมกับกล้วยน้ำว้าและถั่วดำ เข้ากันอย่างลงตัว ข้าวต้มมัด หรือชื่อที่ถูกเรียกต่างกันไปในแต่ละถิ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเรียกว่า ข้าวต้มกล้วย ภาคเหนือจะเรียกว่า ข้าวต้มหัวหงอก ภาคใต้จะเรียกว่า ข้าวต้มมัดใต้ ในสมัยก่อนคนโบราณยกให้ข้าวต้มมัดเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของคนมีคู่ เพราะมีลักษณะการจับขนมสองชิ้นมามัดเข้าไว้ด้วยกันนั่นเอง และมีความเชื่อว่าถ้าหนุ่มสาวคู่ไหนทำบุญวันเข้าพรรษาด้วยข้าวต้มมัด ความรักมักจะดี ชีวิตคู่จะคงอยู่นานตลอดกาล เหมือนกับข้าวต้มมัดที่ผูกกันติดหนึบไว้นั่นเอง ข้าวต้มมัดถือได้ว่าเป็นขนมที่คนไทยไม่มีใครไม่รู้จัก จนกลายเป็นหน้าตาและมรดกของประเทศที่ฝังลึก และอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน